MySkinShare Q&A คลิปนี้นะคะเนจะมาตอบในนี้ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นสิวชนิดไหนคะ มีคลิปไหมคะ ลองหาแล้วไม่เจอ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะเนจะบอกสิวแต่ละประเภทให้ได้รู้กันเลยค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ แล้วอย่าลืมกดปุ่มบันทึกนะคะ ถ้าอยากย้อนกลับมาฟังอีกรอบหนึ่งจะได้หาเจอง่ายๆค่ะสำหรับสิวนะคะก็มีหลายชนิดค่ะ แต่ถูกจำแนกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่สิวอักเสบและสิวไม่อักเสบ เริ่มมาที่สิวไม่อักเสบค่ะ นั่นก็คือสิวอุดตันที่เกิดจากการสะสมการอุดตันของไขมันส่วนเกิน น้ำมันส่วนเกิน และเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ที่มันตกค้างในรูขุมขนจนทำให้เกิดสิวอุดตันทั้งแบบหัวเปิดและหัวปิดค่ะสำหรับสิวอุดตันนะคะก็จะมี 2 ประเภทค่ะก็คือสิวอุดตันหัวเปิดแล้วก็หัวปิดมาเริ่มกันที่สิวหัวขาวนะคะที่เขาเรียกว่าสิวหัวปิดค่ะเป็นสิวอุดตันชนิดหนึ่งค่ะที่มีลักษณะเป็นตุ่มเล็กๆสีขาวหัวปิด ปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวอุดตันหัวปิดนี้หรือว่าสิวหัวขาวก็จะมีเรื่องระดับฮอร์โมนในร่างกายที่ไม่สมดุล การอุดตันของน้ำมันหรือเซลล์ผิวที่ตายแล้ว การใช้เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ที่มีสารก่ออุดตัน ฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะมลภาวะต่างๆ ก็เป็นสาเหตุแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวอุดตันประเภทนี้ค่ะ พอเกิดการอุดตันและเซลล์ผิวที่ตายแล้วในรูขุมขน ก็จะมีลักษณะเป็นตุ่มนูนสีแดง อาจนำไปสู่การติดเชื้อและก็สิวอักเสบค่ะ สิวอุดตันประเภทต่อมาค่ะ สิวหัวดำหรือสิวหัวเปิด เกิดจากไขมันส่วนเกิน เส้นขน หรือเซลล์ผิวที่เสียหายที่ทับถมอุดตันในรูขุมขน และทำปฏิกิริยากับเมลานินและก็เม็ดสีในผิวหนัง ร่วมกับออกซิเจนจนเกิดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้เป็นสิวหัวดำที่มีลักษณะเป็นสิวหัวเปิด ต่อมาค่ะสิวเซียน สิวที่พบได้บ่อยบนใบหน้าของเรานะคะ มีลักษณะเป็นสิวเล็กๆ คล้ายหนามที่เกิดจากความผิดปกติของรูขุมขนที่เป็นกระจุกขนเส้นเล็กๆหลายเส้นขึ้นแทรกอยู่บนหัวสิวภายในรูขุมขนเดียวกัน เมื่อขนอ่อนบนผิวเรานะคะ ที่อุดตันจับตัวกับไขมันและเซลล์ผิวที่เสียหายจะส่งผลให้เกิดสิวเซียนตามมาค่ะ ต่อมาสิวผดค่ะ เป็นสิวที่ถูกการกระตุ้นจากรังสี UV ความร้อนแสงแดดมลภาวะ หรืออากาศที่ร้อนชื้นทำให้เกิดเป็นสิวผดที่มีลักษณะตุ่มเล็กๆ คล้ายสิวอุดตัน หรือตุ่มแดงคล้ายสิวอักเสบ ต่อมาค่ะสิวอักเสบ สิวอักเสบคือสิวที่มีลักษณะเป็นตุ่มนูนแดงเข้ม หรืออาจจะมีสีเข้มกว่าสีผิวธรรมชาติของเรา เป็นสิวที่กดแล้วเจ็บค่ะ โดยมักเกิดจากสิวหัวขาวที่ถูกกระตุ้นด้วยแบคทีเรีย จนทำให้เกิดการอักเสบรุนแรง ต่อมาสิวหัวหนองหรือสิวหัวเหลือง คือสิวอักเสบชนิดหนึ่งค่ะที่มีลักษณะเป็นตุ่มบวมแดงขนาดใหญ่ที่ฐาน แต่ด้านบนเป็นหนองสีเหลืองบวมนูน เป็นหนองที่เกิดจากเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ตายจากการต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็กลายเป็นสิวค่ะ ก็จะมีทั้งสิวหัวหนองขนาดเล็กแล้วก็สิวหัวหนองขนาดใหญ่ มากันที่สิวไตค่ะ คือสิวอักเสบที่อยู่ชั้นผิวหนังด้านล่างที่เกิดการอักเสบลึกใต้ผิว ด้านล่างจะคล้ายสิวหัวช้าง แต่เล็กกว่าค่ะ และมีลักษณะเป็นก้อนนูนแดง เมื่อจับนะคะจะเป็นก้อนไตแข็งๆอยู่ใต้ผิวหนังค่ะ แล้วก็ไม่มีหัว สิวไตนะคะ เป็นสิวที่ต้องใช้เวลาในการรักษาทิ้งรอยแดงไว้บนผิวด้วย ต่อมาสิวยีสต์หรือสิวเชื้อรา เกิดจากการอักเสบของต่อมรูขุมขนที่มีสาเหตุการเกิดจากเชื้อราประเภทยีสต์ที่ชื่อว่ามาลาซีเซีย เป็นสิวที่มีลักษณะตุ่มแดงแล้วก็จะมีอาการคันค่ะ ปัจจัยสภาพอากาศนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน อากาศชื้น ความอับชื้น รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมัน แล้วก็สารสกัดที่ไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของเชื้อยีสต์มาลาซีเซียค่ะ ต่อมาสิวซีสต์ค่ะ เป็นสิวที่มีลักษณะเป็นก้อนนูนแดงขนาดใหญ่ ภายในโพรงนะคะจะมีหนองปนเลือดที่เกิดจากการอักเสบรุนแรงใต้ชั้นผิวหนัง สิวซีสต์ค่ะ เป็นสิวที่มีระดับความเจ็บปวดรุนแรงที่สุด เป็นสิวที่มีหัวสิวหลายหัวรวมกัน เกิดเป็นก้อนไตแข็ง และสามารถขยายขนาดขึ้นได้ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะคะจะเป็นสิวเรื้อรัง และเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่ หรือเป็นหลุมสิวขนาดใหญ่ด้วยค่ะ แต่สิ่งอื่นใดเลยนะคะ สิวทุกประเภทที่เนทบอกมาเมื่อกี้นะคะ จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากความไม่สมดุลของผิว เกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย ถ้าทุกคนฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ จะรู้ว่าสิวทุกประเภทเนี่ยจะมีคำว่าน้ำมันส่วนเกินผลิตออกมา ต่อมไขมันผลิตน้ำมันมากเกินไป การที่ต่อมไขมันผลิตน้ำมันมากเกินไปเกิดจากอะไรล่ะคะ เกิดจากฮอร์โมนนี่แหละค่ะ ตัวที่ไปกระตุ้นฮอร์โมนแอนโดรเจน การกินอาหาร น้ำตาลเนี่ยตัวดีเลยค่ะ พอกินน้ำตาลน้ำหวานไขมันเยอะๆนะคะมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนแอนโดรเจนให้สูงขึ้น พอฮอร์โมนแอนโดรเจนสูงขึ้นค่ะ ตัวนี้จะไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันผลิตน้ำมันมากขึ้น พอน้ำมันที่ออกมาเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นสาเหตุของสิวในประเภทต่างๆ ดังนั้นนะคะ เราต้องควบคุมการกินของเรานะคะ เป็นหลักเลยก็จะดีมาก รวมถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารก่ออุดตันไม่มีสารก่อสิวยีสต์ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนหลีกเลี่ยงสารผลัดเซลล์ผิวทุกประเภทค่ะเพราะนอกจากเรื่องฮอร์โมนที่ไม่สมดุลนะคะถ้าเราใช้สารเคมีประเภทนี้นะคะ นานเข้าเนี่ยกรอบป้องกันผิวเสียหาย ผิวแห้ง มันก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ผิวผลิตน้ำมันมากขึ้นค่ะ น้ำมันที่เอ่อล้นออกมานะคะ ก็จะเป็นสิวในอนาคตด้วย ดังนั้นต้องควบคู่ไปนะคะ ทั้งเรื่องปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเจ้าของเมนนะคะ รวมถึงหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังดูอยู่ว่าสิวบนใบหน้าเราเนี่ยเป็นประเภทไหนต้องรักษายังไง ควรจะแก้ไขยังไงก่อนที่จะเกิดสิว ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดใจเม้นแชร์เป็นกำลังใจให้กับเนสในการทำคลิปด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆในการดูแลผิวนะคะ กดติดตามช่อง Skin Share ไว้ได้เลยค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเนสจะมาตอบนะ ไว้เจอกันคลิปหน้ากับ MySkinShare เนส Skin Share ค่ะ